ก็สูไปมา ก็ต้องมาที่นี่ไปมาก็จะไปโอเค No ปาไปโกโก้ อ่า เยอะ อ่ะยักษ์คนเดียว Thank you มาม่าขอเวลากินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ โอเคไหม ขอเวลากินก๋วยเตี๋ยวก่อนเออไม่ใช่ ขอเวลากินมาม่าก่อนนะคะ โอเคไหม สวัสดีค่ะ กะแอมเพื่อนสาว โอเค กะแอมก็กะแอมเธอ โอเคไม่เป็นไร ฉันมีหลายชื่อแล้วแต่สะดวกจะเรียกกันนะทุกคนนะ สวัสดีปลานินสวัสดีพี่วินนี่จ้า แล้วก็สวัสดีเพื่อนสาวนะคะ <laughs> ไม่รู้เพื่อนสาวมาจากไหนอีก อืม กินก๋วยเตี๋ยวอ้ายบ่แมนกินมาม่า ว่าเซียนไปเอาก๋วยจั๊บมากิน เลี้ยวไปเห็นมาม่า มาม่าไทย มาม่าไทยซื้อมาจาก ที่นี่แหละทุกคนนะคะ แล้วก็เลยแบบว่า มันเป็นรสอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะรสเห็ดหอมบ่หมูน้ำตกมั้งทุกคนถ้าจำไม่ผิด อืม ดูชื่อภาษาอังกฤษเขานะ Instant Noodle Soup คุณเด <laughs> อยู่นี่ก็มีกินคือกันเด้อ ตอนแรกว่าจะว่าจะต้มก๋วยจั๊บ อืม กินอันนี้ให้หมดก่อน ผู้ใดถูกหวย หวยมันออกอะไรอ่ะ ล่างห้าศูนย์ใช่ไหม บนเจ็ดเจ็ด ชั้นเหนือแห้งเหนือเหรอ แห้งเหนือหายไปไหนมา เพื่อนสาว อืม เธอ ถือสติ ถือสติ <laughs> หนูบอกอะไรอะวันนั้นอะที่ที่บอกไปอะ ห้าหนึ่งเนาะ ห้าหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสองหนึ่งมันไปออกเจ็ดเจ็ดเนาะทุกคน อืม <laughs> ผู้ใดซื้อหวยน้ำฉัน ดีแล้วแหละไม่มีคนซื้อ ถือกินถือกินบอก ซื้อห้าหนึ่งออกห้าศูนย์ยังว่าพี่วินนี่เห็นไหม ค่อยว่าอยู่ <laughs> ยังว่าอยู่ ไม่เป็นไรงวดต่อไปยังมีเสมอนะจ๊ะทุกท่านจ๋า บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไม่เข็ดไม่หลาบหรอก อืมบ่นไปงั้นแหละ งวดหน้าก็ซื้อใหม่ทุกคนนะ เลขบนออกเจ็ดเจ็ดว่าซ่าน คือมาเจ็ดเจ็ดย่ำคักแท้ <laughs> แม่นงวดหน้าซื้อใหม่เด้อทุกคนเด้อบ่ยากบ่หยังดอก อืม มีเงินก็ซื้อบ่มีเงินก็ซื้อคือเก่านั่นล่ะเซ็นไว้ก่อน อืม เซ็นไว้ก่อน ตื้มไว้ก่อน ต้มมาม่าค่ะทุกคน ที่นี่ก็มีมาม่าไทยขายเหมือนกันนะคะจำไม่ได้แล้วว่ารสชาติว่ารสอะไรนะ แต่ว่านี่แหละเหลืออยู่ถุงสุดท้ายก็เลยเอามาต้มกินหน่อยสงสารนาง ซื้อนางมาเป็นสองเดือนแล้วมั้ง กินนางบ้าง สงสาร สงสารมาม่า รสเห็ดหอมน่าจะใช่ น่าจะใช่รสเห็ดหอม อยู่นี่เห็ดหอมก็มีขายนะทุกคน ประมาณสี่ยูโรเกือบห้าอืมสี่ยูโรเกือบห้ายูโรทุกคน ก็เลยไม่ซื้อมานะคะ ก็เลยบ่ซื้อ เอาไว้อยากกินดีๆ เอาไว้อยากกินคักๆก่อนที่ซื้อ สิเอามาต้มจืดนะ อืม ต้มจืดกินแซ่บๆ วันนี้ขออนุญาตใช้แอปแอปตั้งแต่กลับจากไทยนะทุกคน หน้าดำคร่ำเครียด หน้ามันเป็นแบบว่าเป็น เป็นหน้าไหม้อะนะทุกคนจ๋า อืม ก็เลยนี่ละนี่ละ ก็เลยต้องใช้แอปนะคะ อืม ไปเห็นหน้าตัวเองในกล้องสดนั้น โอ๊ย รับบ่ได้ <laughs> เบิ่งบอลก่อนเด้อป๊าด บอลแข่งบอลอะไรกับอะไรคะวันนี้ บอลไทยแลนด์บ่ ไทยแลนด์กับประเทศอะไรเอ่ย หรือว่าต่างประเทศเอ่ย พี่วินนี่ค่ะ ค่อยชิมก่อนทุกคน รอดูแมนยูแพ้ ไม่รู้นะ อันนี้ อันนี้ดูบอลไม่ค่อยเป็นนะทุกคน ไม่รู้ว่าแมนยูหรือว่าลิเวอร์พูลมันใครเก่งกว่าใครไม่รู้เด้อ อืม แล้วแต่สิเชียร์กันเอาเด้อ ขอให้โชคดีเด้ออายเด้อ ขอให้โชคดี ไฮ พี่กฤษดาสวัสดีค่ะ คืออะไรเอ่ย รีบกินก่อน รีบกินก่อนทุกคน ตอนนี้ ตอนนี้ที่ ที่ห้องนั่งเล่นกำลังแบบว่ากำลังแบบ <chuckles> ร้อนระอุระดับ ระดับสองเด้อ <chuckles> สวัสดีจ้า ผู้ใดมาถูกหวยมาด่าฉันได้นะ ด่าเบาๆนะ อืม วันนี้ก็ว่าจะไม่ไลฟ์นะทุกคนนะ แต่ว่า โอ๊ย คิดถึงทุกคน มันไม่ได้ไลฟ์แล้วมันเหมือนรู้สึกว่ามันไม่ได้เต็มที่นะ มันไม่เต็มที่ก็เลยแบบมาไลฟ์สัก สักกี่นาทีดีนี่ พอได้มีแฮงนะทุกคนนะ พอได้มีแฮง อืม สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีอีกรอบนะคะ ไปแล้วบ่ ไปกันเบิดแล้วบ่ทุกคนจ้า มาเด้อกินมาม่านะคะ ฟ้าวกิน ฟ้าวกินสิพาไปเบิ่งหนัง หนังในตอตอนะทุกคน อืม หนังในตอตอ เข้าดูแค่ตอนที่หนึ่งทุกคน บ่ทันได้แล้วจักเทื่อตอนหนึ่งนะ เดี๋ยวลูกก็กวน เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อ นู่นแหละดึกๆพุ่นล่ะ ที่นี่กำลังห้าโมง ห้าโมงแลง สามสิบสี่นาที พี่นางสวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าบ้านแม่มาทักทายขอบพระคุณพี่นางนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เจอพี่นางนานเลยช่วงเนี้ย โหไม่ค่อย <chuckles> ไม่ค่อยได้เข้าไปทักทายเพื่อนบ้านเลยนะคะช่วงนี้ เดี๋ยวว่างๆเด้อทุกคนจ๋า มากินมาม่าจากพี่นาง มาม่ารสเห็ดหอมใส่ปลาหมึกแห้งทอด เดี๋ยวจะเอาพริกป่นมาใส่ก่อน จริงๆไม่หิวข้าวนะทุกคน บ่หิวข้าวแต่ว่าก็ต้องกินอะนะ อืม บ่หิวแต่ก็ต้องกิน เพื่อ เพื่อปากเพื่อท้องนั่นแหละ ต้องกินนะคะ แล้วด้วยความที่มันไม่หิวพอมันกินอะไรไปมันก็ไม่อร่อยหรอกทุกคน เอาจริงๆ ดึกๆพุ่นละ สี่ห้าทุ่มนะทุกคน แล้วมันก็หิวอะนะ แล้วเราก็มันเป็นช่วงเวลาที่เรานอนอะนะ บางทีอะมันก็ขี้เกียจ ขี้เกียจหาอะไรกินนะ อืม มาม่าจ้า พี่นางจ๋า มาม่า มาม่ารสเห็ดนะคะ หนังในมุงหรอ ไม่มีมุ้งเลยค่ะ พี่นางก็ยังไม่ได้ทานข้าวเหมือนกันค่ะ มามาพี่นาง หนูก็เพิ่งนี่แหละ เพิ่งจะห้าโมงแลง เพิ่งจะห้าโมงแลงนะคะ หนาวไม่หนาวไหมทางบ้านหิมะ ตกขาวเต็มไปหมดเลย ทางนี้ ทางนี้ตกเมื่อวานก่อน แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ละลายเลย ตกวันเดียวละลายอีกวันหนึ่งเลย <laughs> ตกวันเดียวปุ๊บเช้ามามันก็ละลายหายหมดเลยพี่นาง ปีนี้แปลกมากคือทางสโลวาเกียหิมะไม่ค่อยตกนะคะ อืม ปกติแล้วมันจะอุ้ยหิมะหนามากทุกคน ขนาดว่าบนเขานะ บนเขาอะ มองไปขับรถไปมันจะเป็นแบบขาวขาวโพลนไปเต็มเขาเลยนะคะ ที่นี่คือมองไปแล้วแบบเห็นแต่ภูเขา เห็นภูเขาโล้นๆอยู่ เลิฟสี่ขอบพระคุณจ้านะคะ เห็นแต่ภูเขาโล้นๆอยู่นู่นต้องขับขึ้นไปบนบนที่สูงๆอ่ะทุกคน อืม นั่นแหละถึงจะได้เจอหิมะนะคะ หิมะก็เป็นหิมะเก่าๆไม่ใช่หิมะใหม่ เพราะว่าเมื่อเมื่อวานเมื่อวันเสาร์นะคะทุกคนเราก็ไป นี่แหละ ไปขึ้นเขามา แล้วก็ไปดู ที่เขาที่เขาแข่ง แข่งแกะสลักน้ำแข็งอะทุกคน แต่คือเขาแกะสลักเขาแข่งกันเสร็จแล้วนะ มันก็จะเป็นโดมใช่ไหมเป็นโดมนั่นแหละ มีแต่มีแต่น้ำแข็งสวยๆเลยทุกคน อืม แต่ว่าทนทนหนาวว่าไหว ลูกสาวหนาวว่าไหว ใส่เสื้อผ้าไปแค่ชั้นเดียวลูกสาวอะ ก็เลยเป็นแบบว่าต้องรีบกลับนะคะ ใช่ไหมคะ ปีนี้สโลวาเกียมาแบบเบาๆ พี่นาง จนจะหมดหิมะแล้วนี่ เนาะ กุมภากุมภาปลายเอ่อมีนา มีนาเมษาพฤษภาไปช่วงนี้นะคะทุกคน ก็เริ่มหมดแล้วนะคะหิมะ อืมอันนี้ก็เป็นหน้าฝนบ่ <laughs> หน้าฝนโปรยปลาย อืม แต่ใดๆก็คือ แต่ละเดือนนะคะ แต่ละเดือนแต่ละวัน มีสี่สี่ฤดูรวมกันนะทุกคน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว อืม เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวฝนตก อืม พอใส่พริกลงไปก็ มีรสชาติขึ้นมาหน่อย โอ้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 เปิดเข้ามาก็เจอแต่อัน เจอแต่อันอิหยังเกาะการ์ตูนลูกสาว เปิด YouTube เข้ามาเจอแต่การ์ตูนลูกสาวอืมอืมกุ๊ก No no Eric those Masha. No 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 When you sleep, okay? Later. Jaboko? Yes? Okay, poczekaj. Hmm? Poczekaj. Mhm.
No, no, no.
Poczekaj, umi, mama umi. Dit welka. Umi, okay? อืมข้าวปลาเธอก็ไม่ยอมกิน เดี๋ยวก่อนนะคะ อืมดิดแบกโอ้โอ้ยจริงเลยอืมพี่แซมสวัสดีจ้า นี่อย่างเนาะแปลว่าอะไรอะพี่แซม แปลว่าอะไรเอ่ย กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะ อืม ในหัวมาแล้วมาแล้วสวัสดีจ้าในหัว love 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 มาแล้วมาแล้ว ทุกท่านกำลังกินมาม่าในหัววันนี้กินอะไรแบบง่ายๆนะ นึกแล้วก็อยากกินหอยแครงเนี่ย อยากกินยำหอยแครงอยากกินหอยแครงลวก ไปดูช่อง ไปดูช่องเซียนหลังมาเยอะ <laughs> ช่องเซียนหลังในตอตอที่เขาทำกับข้าวอ่ะ แล้วมันดูน่ากินอะนะ อืมนั่นแหละ บูบัตมามาได้โอเค โซนิกสวัสดีครับ เซียนหลังนางทำกับข้าวน่ากินอะนะพูดถึง อืม อี พี ล่าสุดมันจะเป็นไม่ใช่ อี พี ล่าสุดหรืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนนะจำไม่ได้ที่มันเป็น อ่า คุณวินเหรอที่คุณวินอะที่เขาไป ไปหาหอยแครงอะนะอืมนั่นแหละ ไปหาหอยแครงน้ำกันแล้วเขาก็มามาทำเป็นยำหอยแครงตำหอยแครงหรืออะไรสักอย่างเลยทุกคนดูดูผ่านๆนะ แต่ว่าโอ้โหโคตรน่ากินเลยอ่ะอืม เสียดายอยู่นี่ว่ามีขาย คุณเอ็กซ์สวัสดีครับน้องโซนิกสวัสดีค่ะพี่สิทธิศักดิ์นะคะจากพี่นางเด้อ สวัสดีรอบบ้านนะจ๊ะ พี่นางขึ้นไลฟ์ก่อนใช่ไหมคะโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะพี่นางที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ หุงข้าวแบบ ใครเคยกินข้าวกับมาม่าบ้าง ฉันนี่แหละคนหนึ่ง <laughs> กินข้าวกับมาม่าทุกคน ทุกคนจ๋าอย่าลืมกด ไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ค่ะอีกสิบคน อีกสิบคนจะครบยี่สิบซับนะ ขอคนละไม้คนละมือเด้อ ใครเข้ามาแล้วนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ผมเคยครับกินกับข้าวมาม่าอร่อยมากใช่ไหมอร่อยใช่ไหม อืมพี่เนี่ยพี่ก็มีข้าวอยู่เท่านี้พี่ก็เลยเอามา กินกับมาม่านะ กดติดตามกันไว้นะคะทุกคนให้ถูกหวยรวยเบอร์ รอคิวเบอร์หลักล้านนะคะ เขาพูดถึงเรื่องอะไรเรื่องเสื้อเหรอ เป็นคนคลั่งรักอีกแล้วเหรอ คลั่งรักเก่งเหลือเกิน ทุกคนจ๋าไปกันหมดแล้วบ่ไปกันหมดแล้ว เขาทิ้งฉันไปหมดแล้ว เธอจะทิ้งกันไปใช่ไหม อย่างนั้นก็ห้ามไม่ได้ ในเมื่อฉันไม่มีความหมายห้ามไปก็เท่านั้น อะไรต่อ <coughs> มันร้องว่าอะไรต่อทุกคน ให้เธอทิ้งไว้อยู่ในใจเธอแล้วกัน รักที่ได้จากฉัน ทิ้ง ได้แค่นี้ ใช่ครับ พอดีว่าน้องโซนิคเขาไม่มีเสื้อสีฟ้าจะใส่ ของเครื่องอะไรใส่เสื้อไปตัวหนึ่งอ่า ทำไมพี่ปราณินเครียดมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะ อ้าวน้องโซนิกเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงอ่ะผู้ชายเหรอผู้หญิงเหรอผมรอฟังอยู่ เอ็น ที บี ที สวัสดีครับคนสวยสวัสดีจ้าไม่ได้เป็นไรเลย พี่กำลัง ไล่ดูไปเรื่อยๆเนี่ย พี่ก็เขินพี่ก็อายนะไม่ไม่ไม่มีคนคุยกับพี่ไงพี่ก็เลยเขินอายพี่ก็เลยก้มๆเงยๆ พี่ก็จะมาร้องเพลงให้ฟังอีก เขาว่ากินข้าวตอนร้องเพลงได้ผัวแก่นะเธอ ขอติดตามคนสวยค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ สวยไหมใช้แอปอ่ะ เพลงอะไรนะที่มันกำลังดังอ่ะ จำไม่ได้แล้ว กำลังหาเพลงร้องบอกทุกคนร้องเพลงกันไหม เพราะว่าไม่มีคนไม่มีคนคุยกับเรานะเราก็จะนี่แหละอยากเขินอยากอายนะอืม คุณย่าก็รอนานไม่ได้ทุกคน คุณย่าเหนื่อย สวัสดีจ้าทุกคนจ้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะมาคุยมาคุยด้วยกันเยอะๆนะจะได้มีเพื่อนคุย กุ๊ก เราทำอะไรแล้ว อันนั้นมันทิ้งไม่ได้ตัวตนเย่ อืมโอ้ยเนาะ ไปไปไปมาม่าศพแล้วไป no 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 go go เอ้ย
Bashi.
โบชี โอเค ไปแล้วนะคะทุกคนลูกสาวมากวนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
Bye bye.
สวัสดีค่ะเร็วๆ สวัสดีค่ะก่อนที่สวย โว้ยไปแล้วนะ เนอะบ๊ายบาย